สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิมาถ่ายคลิปไปฝากแล้วก็โชคดีแล้วค่ะมาทันเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นก็สิย่างตามพ่อไปเลยฮู้บ่ค่ะพี่น้องบ่ได้ไล่เด้อค่ะนี่ค่ะกำลังสิไล่ไปเลี้ยงจ้าพ่อเอิ้นเอาก็ย่างพุ่นน่ะค่ะพี่น้องพ่อสิไปเปิดลวดเนาะค่ะนี่เลยนั่นนะคะไปแล้วค่ะย่างตามกันไปลืมๆแล้วพูนนะคะไปเลยพ่อจะไปเปิดลวดเนาะค่ะก็สิย่างตามเดี๋ยวบ่ต้องไล่นี่ค่ะแล้วก็จะออกไปแล้วค่ะพู้นน่ะฮู้จักความคัก